สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้พ่อครับ เต็มใจ Channel อีกแล้วนะครับ สิพามาเบิ่งต้น ไหลนะครับ หรือกกญี่ปุ่นนะครับ ต้นนี้ยังมีสองกอ ต่อไปเลยนะครับต้นกกนะครับ นี่นะครับ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายครับ ประโยชน์ก็มีหลายอย่างอยู่นะครับลำต้นนี่นะครับ ลำต้นเฮาก็ไว้ถ้าทอเสื่อนะครับ หรือ เอาไว้เป็นปอผูก อันนั้นอันนี้ก็ได้นะครับตากแห้งไว้นี่นะครับ มื้อนี้ ผมสิมา แนะนำนะครับ วิธีขยายพันธุ์ต้นกกหรือต้นไหลนะครับ ไหลญี่ปุ่นกกลำกลมนี่นะครับ วิธีแรกเลยนะครับ นั่นก็คือขยายพันธุ์ด้วย นอนะครับหรือแยกกอนั่นเองนะครับ ก็บ่ยากครับวิธีนี้เฮาก็ขุดออกไป ใส่กระถางไม้ได้เลยนะครับหรือไปปลูกเป็น หน้าก็ได้นะครับ ปลูกเป็นแปลงคือจังเฮาดำเขาเนี่ยก็ได้ครับขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็ไปว่างว่างว่างเดี๋ยวมันก็แตกกอออกมาแบบนี้นะครับ วิธีขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือการ ตัดนะครับ ตัดเอา ใบมันนี่แหละนะครับบัดตัดเอายอดมันนี่นะครับนี่นะครับ มาขยายพันธุ์ครับ หลังจากที่เราตัดมาแล้วนะครับก็บ่มีอย่างไรครับ หนีบออก ใบมันคือกันนะครับ นี่นะครับ นี่ แค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละนะครับเขาสิขยายพันธุ์นะครับทิ่มลงไปในน้ำเลยครับ ทิ่มลงไปได้เลยนะครับ หนีบออก นี่ครับ หนีบออกครับนี่บ่หนีบก็ได้ได้ครับ ทิ่มลงไปเลยก็ได้แต่ว่ามันได้หน่อย พื้นที่มันแคบครับต้องตัดแบบนี้ครับ ตัดแบบนี้ทิ่มลงไปครับ